ครับ วันนี้ว่าจะพูดถึงเรื่องอาณาเขตทางทะเลของไทยเรานะครับ อ่า ซึ่งกำลังมีปัญหากันอยู่นะครับแล้วผมถ้าว่าผมไม่สนใจเรื่องนี้มันก็จะ อ่ามันก็จะ มันก็จะตกข่าวนะครับ <laughs> คือ อ่าผมขอคิดด้วยคนนะครับ แม้ว่าผมจะมีความรู้เพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็สืบค้น จากอาจารย์ Google นะครับ อาจารย์ YouTube อาจารย์ Google เหมือนกันนะครับ แล้วจากครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ก็ อ่าไว้จะให้ดู ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทางทะเลนะครับ ก็คือว่ามันไปเกิด บริเวณที่เกาะกูดนะครับ เขตทางทะเลที่เกาะกูด อันนี้แผนที่ปัจจุบันนะครับผมซีหลอกมาให้ดูนะครับ ก็คือหลักเขตแดนของไทยเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะมีถนนมาจากจังหวัดตราดนะครับ เป็นเขตแดนจังหวัดตราดของไทยเรานะครับ คือการได้มาซึ่งจังหวัดตราดนะครับ <coughs> ก็เพราะว่าเรายอมเสียดินแดนนะครับ ในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าถูก พระองค์ถูกบีบถูกฝรั่งเศส บีบบังคับนะครับ จำต้องยอมเสียดินแดนมากมาย แล้วก็ ฝรั่งเศสภายหลังที่ฝรั่งเศส ถอนตัวออกจากการยึดครองจันทบุรี ก็มายึดจังหวัดตราดเอาไว้อีกนะครับ อ้างว่าจะ รอทางการไทย ทำตามทำตามคำสั่งตามข้อตกลงอนุสัญญาต่างๆ นานานั่นแหละครับ ให้ ให้ไทยถอนฐานออกจาก ลาวฝั่งโขงนะครับ <coughs> แล้วก็ว่าให้ฝรั่งเศสมาตั้งกงสุลอยู่ที่ เมืองโคราชนะครับเมืองน่านและเมืองโคราชสองจุดอีกซะด้วยนั่นนะครับ ในระหว่างที่ รอตกลงกันให้สำเร็จก็จะหยุด ก็จะถอนออกจากจังหวัดจันทบุรีแล้วมา มายึดจังหวัดตราดเอาไว้นะครับ ทีนี้ เมื่อคืนจังหวัดตราดแล้วในข้อตกลงนั้น ก็อันนี้มันเป็นอาณาเขตมาถึงนี่นะครับ ก็เลยทำหลักหมุดเอาไว้นะครับ หลักเขตแดนเอาไว้ตรงตรงนี้นะครับ อ่า แล้วในหลักฐานก็ระบุ ว่าทางฝรั่งเศสได้คืนจังหวัดตราดพร้อมหมู่เกาะลงมานะครับ หมู่เกาะช้างเกาะหวายเกาะหมากนี่แหละครับ <laughs> เกาะกูดนี่แหละครับสำคัญเนี่ยเกาะกูดก็เป็นของไทยนะครับ อ่า ส่วนเกาะกงนั้นเขาก็ยึดเอาทั้งที่มันเป็นเขตของไทยมาแต่เดิมนะครับ มาตั้งแต่ อ่า มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับอ่าก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่า ฝรั่งเศสเขารู้เขตแดนของ ของไทยเราดีตั้งแต่ อ่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเขาเข้ามาครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอ่าผมจะให้ดู ก็เนี่ย แผนที่เขียนโดยฝรั่งเศสในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับแต่แผนนี้แผนที่นี้ เขียนขึ้นเมื่อเขาไปยึด กัมพูชานะครับ อ้างว่ากัมพูชาเคยขึ้น กับ เวียดนามนะครับหรือยวนนะครับ แล้วก็มายึดลาวอ้างว่า ลาวก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของของเวียดนามเห็นไหมครับอ่าเขาอ้างง่ายๆแบบนั้นนะครับ <laughs> ทั้งที่ เกิดปัญหาขึ้นทางหลวงพระบางแล้วก็เขตนี้นะครับ นั่นแหะช่วงนั้นแหละที่เขาเข้าส่งทหารเข้ามายึดนะครับ อ่า อ่าก็คือว่าไทยเราได้ไปขับไล่อ่า ช่วยเหลือเมืองเมืองเมืองพระบางนะครับเวียงจันทร์พระบางเนี่ยถูกยึดโดย ฝ่าย ฝ่ายกบฏงิ้วนะครับอ่า อ่าสมัยในหลวงนะสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าละส่งไปปราบงิ้วอยู่นะครับกับ เพราะส่งไปปราบงิ้วฝรั่งเศสตอนแรกก็ว่าอ้างว่ามาช่วยปราบนะครับเอาไปเอามาก็ไม่ถอนทหารแล้วก็อ้างว่า ลาวฝั่งโขงเป็นส่วนหนึ่งของเคยเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามก็เลยยึดนะครับ ยึดไว้อย่างนั้นนะครับ <laughs> ยึดเอาดื้อๆนะครับแล้วก็มา ยึดเอาส่วนของพระไทยกรมหรือเมืองขอมนะครับตรงนี้เมืองขอมแต่เสมราชพัตบองนี่ยังไม่ได้เสียนะครับอยู่อยู่นี่อยู่นี่ยังไม่ได้เสียนะครับเพราะเขารู้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะเขาเป็นคนเขียนแผนที่ ราชอาณาจักรสยามในสมัยกรุงศรีอยุธยาเห็นไหมครับเขาก็รู้มาเขาก็รื้อฟื้น รื้อฟื้นเขตแดนที่เขาเคยเขียนเอาไว้นะครับเขาชอบเก็บหลักฐานนั่นแหละครับฝรั่งเศสเขาฉลาด อ่าตอนแรกเขาจะยึดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามันทำไม่ได้เพราะว่า พระมหากษัตริย์ ในยุคนั้นไม่ยอมนะครับสมเด็จพระนารายณ์นะครับไม่ไม่ยอมนะครับไม่ ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนาไม่ยอม อ่า ให้ถึงขั้นว่าจะให้เข้ามายึดแต่ว่ายอมค้าขายนั่นแหละครับผูก สัมพันธ์ทางทูตนะครับทางราชทูตนะครับส่งโกษาพานคงโกษาปานไปนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น แผนที่ฝรั่งเศสเขาเขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแผนที่เริ่มแรกที่เขามาสำรวจเขามาค้าขายก็มาสำรวจเขามาช่วยตั้งเมืองโคราชด้วย นะครับ มีสัมพันธ์ไมตรีการทูตระหว่าง ฝรั่งเศสกับสมัยพระนารายณ์นะครับก็เลยมีเขตแดนงี้เขาก็ยอมรับอยู่ว่าบริเวณนี้มันเป็นอ่าวไทยเขามันเป็นอ่าวสยามนะครับเนี่ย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  อ่ากรบ of Siam เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ยาวมาเนี่ยมันก็ทางเข้า คือมันต้องอ้อมมาทางแหลมนี่ถึงจะเข้าไปในอ่าวสยามหรือว่าอ่าวไทยเรานะครับไม่เห็นเขาเขียนว่าเป็นอ่าวกัมพูชาอ่าวขอมอ่าวอะไรไม่ได้เขียนนะครับเขียนเป็นอ่าวสยามหรืออ่าวไทยต่อมาเราเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยเราก็เขียนว่าอ่าวไทยแทนคำว่าสยามนั่นเองนะครับเขาก็ยอมรับอยู่นี่เป็นแผนที่สยามแล้วเขารู้ด้วยว่ากัมพูชาเป็นประเทศราช อ่าลาวเป็นประเทศราชแต่ว่ามาภายหลังเขา เขาอยากจะยึดอยากจะได้เขาก็เลย หาข้ออ้างว่า ก็ในเมื่อ ทางฝ่ายฝรั่งเศสยึดเวียดนามแล้ว แล้วลาวเคยขึ้นกับเวียดนามกัมพูชาเคยขึ้นกับเวียดนามอ่า อ่าไม่มากก็น้อยอะไรก็ว่าไปเขาก็ เข้ามายึดอ่าเข้ามายึด กัมพูชาแล้วเขาก็รู้ด้วยเขตแดนสยามเดิมมันก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เขตเดิมมาตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาอีกแต่เขามารู้จริงๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาว่าเขต เขตตรงนี้เขตนครหลวงมันเป็นของฝ่ายสยามเขาเสมราชพัทบองศรีโสพล นั่นแหละขึ้นไปทางโน้นน่ะมันเป็นส่วนของสยามเขามาแต่ โบราณพันปีนะครับไม่ใช่ ห้าหกร้อยหรือเจ็ดแปดร้อยปีนะครับเป็นพันปีนะครับเพราะว่า หลักฐานการสืบเนื่องการบอกเขตแดนในสมัยสุโขทัยก็ใช่อีกนะครับสุโขทัยเขาบอก เขตแดนนี้ไปตรวจดูในหลักฐานทางอารยธรรมต่างๆนานาก็เป็นอารยธรรมของฝ่ายสยามเทศนะครับฝ่ายเถรวาทสยามเทศนะครับ ตามหลักฐานถ้ารู้จักสังเกตยกขึ้นมาอ้างอิงเห็นไหมครับเนี่ยเขามาเขียนอีกทีในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าเมื่อเขายึดกัมพูชาเพื่ออ่าผม ตรงนี้ผมรู้ว่ากัมพูชาเคยขึ้นกับคุณเคยเป็นประเทศราชของคุณผมก็ขอนะนั่นแหละครับเขาก็เอาอย่าง อย่างซื่อตรงอยู่เขาตอนแรกเขาก็ซื่ออยู่เพราะฝรั่งสมัยก่อนเขาก็ อ่าไม่โกหกตอแหลสักเท่าใดนะครับเขาเขาก็ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่พอสมควรนะครับอ่า อ่านะครับ อ่ายังยังเป็นอ่า อ่า ยังมี ยังมีอ่าคำ ไม่ไม่ปี้ปล้นนะครับเขามี คำมั่นสัญญาพอสมควรนะครับตอนนั้นยัง ศาสนาครองใจกันทุกฝ่ายอยู่นะครับยังเคารพศาสนาของตนเองอย่างอื่นอยู่ไม่กล้าทำผิดมากเกินไปนะครับ อ่า ยังมีกติกาบ้านเมืองอยู่ <laughs> ยังมีธรรมะระวางประเทศอยู่ <laughs> เอออ่าแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขตแดนมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละและที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ <coughs> ของไทยเราหรือของสยามเทศนะ ก็เพราะว่า ต้องไปเล่าจากจารึกนู่นแหละครับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับหลักฐานมันโยงตั้งแต่ พระเจ้าชัยวรมันที่สองพุทธศตวรรษที่สิบสามนั่นแหละครับโยงไปหาพระเจ้าจิตเสนพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับอ่าโยงไปนั่นน่ะมันไล่มาแล้วมันมีเขตแดนแค่ตรงนี้อยู่แต่เดิมนะครับ มันมาชัดเจนตอนแตกคอตอนสมัยพ่อขุนผาแยกตัวออกมาแล้วก็ อ่ามาเป็นสยามคืนแล้วก็ลงไปตั้งกรุงศรีอยุธยา <coughs> ฝรั่งเศสเข้ามา ในกรุงศรีอยุธยาก็มาถึงมารู้เขตแดนของสยามมันเป็นอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงทางนะครับแล้วอันนี้ ผมก็แปลกใจว่าทำไมกัมพูชาถึงกล้าขีด เอาเขตน่านน้ำมา มาเข้ามากลาง อ่าวสยามอ่าวไทยเลยนะครับเนี่ยเขาไปมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาแต่นานใครเขาก็รู้ฝรั่งที่ไหนทั่วโลกเขาก็รู้ต้องเข้าอ่าวสยามหรือว่าอ่าวไทยในปัจจุบันเขาไม่ได้เข้า อ่าวกัมพูชาแม้แต่น้อยเขารู้จักกัมพูชารู้จักจามแต่ไม่ใช่อ่าวจามอ่าวกัมพูชา นะครับ อ่าตามหลักฐานนี่นะครับนะ เห็นไหมครับ อ่า และทีนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายว่า ถ้าฝรั่งเศสไม่มายุ่งนะครับ ไทยเราและเพื่อนบ้านจะอยู่ดีมีสุขมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ เราก็พอประทังนะครับแต่ประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องลำบาก ลำบนนะครับ ก็ต้องทำลายล้างกันเองเพราะเขาไม่มีที่พึ่งและเขาไม่พึ่ง ฝรั่งเศส ว่าฝรั่งเศสจะทำให้เจริญรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนามีบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมันก็ไม่เจริญนะครับมีแต่ทำลายล้างกันเองนะครับอ่า พอถอนตัวออกไปเขาก็ หนักกว่าเดิมลำบากกว่าเดิมนะครับไทยเราต้องยืนพื้น เป็นเป็นหลัก นะครับเป็นหลักมาแต่เดิมนะครับเราไม่ได้สูญเสียเอกราชนะครับ อ่า เราก็เป็นอย่างนี้นะครับเรามีปัญญาชนมากมายนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะครับผมเห็นด้วยกับท่านนะครับท่านอธิบาย แม่ชัดเจนมากเลยครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเขตแดนของไทยเรานะครับ อ่า อ่า อ่านี่ก็มาดู ตรงนี้นะครับและอันนี้นี่มันเส้นที่เราขีดนะครับก็นี่ก็เส้นเส้น เส้นไหลทวีป <laughs> นี่เนี่ยเนี่ยมันเห็นเส้นไหมครับในปัจจุบันจะเห็นเส้นไหลทวีปเขาก็ขีดตามนี้นะเขาขีดจากหลักจากเจ็ดสิบสามและไอ้โซนด้านในเนี่ยมันเป็นโซนของ เขต เขตหน้าน้ำนะครับเขตหน้าน้ำที่ว่า เข้ามาก็ผิดกฎหมายนะครับเขตหน้าน้ำรอบเกาะกูดเพราะเกาะกูดเป็นเป็นของสยามหรือของไทยเรานั่นเองนะครับ เมื่อเกาะกูด เป็นของไทยเราก็ต้องมีเขต หน้าน้ำนะครับอ่า ยี่สิบ เท่าไหร่ล่ะครับอ่าสิบ สิบสองไมล์นะครับสิบสองไมล์ก็ประมาณสักยี่สิบกิโล <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ยายดู เนี่ย เขาจะให้ดูเห็นไหม คืออ่าสีเขียวนะครับอันนี้ทะเลสีเขียวเนี่ยเข้าไปในอ่าว ในอ่าวไทยนะครับ สีเขียวนี่เขาเรียกน่านน้ำภายในนะครับเนี่ย เกาะกงเกาะกูดเกาะ ต่างๆในนี่ที่ไม่เป็นเขตของจังหวัดตราดเนี่ยมันเขตของชายฝั่งทะเลเราเราก็ มีหลักอยู่ตรงนี้นะครับเวลาขีดก็ต้องขีดอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ นักวิชาการของไทยเราก็ฉลาดมากนะครับต้องต้องชมนะครับต้องชมนักวิชาการไทยเราเรามีความพร้อมมาตั้งแต่ ต่อต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยนะครับอ่า ก็ตั้งแต่ สมัยในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับก็ปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับทำให้เรามีนักวิชาการปัญญาชนนะครับ มีความรู้ต่างๆนานาไว้ไว้ป้องกันประเทศนะครับต้องรู้ทันเขานะครับเนี่ย เราก็ขีดมาอย่างนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับอ่าอันนี้ สีเขียวก็คือน่านน้ำภายในนะครับใคร เข้ามาไม่ได้รับอนุญาตก็ผิดกฎหมายทุกประการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็เป็นเขต อาณาเขตทางทะเลนะครับอาณาอาณาเขต ทางทะเลนะครับสีเหลืองก็ผิดกฎหมายอยู่ดี <laughs> ผิดกฎหมายอยู่ดีใครเข้ามามันเข้ามาไม่ได้รับอนุญาตก็ผิดกฎหมายนะเข้ามาในทะเลเรือนั่นเรือนี้เข้ามา อ่า เห็นไหมครับก็ผิดกฎหมายเพราะมันเป็นเขตของไทยแต่ว่ามันจะมันอาจจะไม่แรงสีเหลืองอาจจะไม่แรงเท่าเท่าสีเขียวเนี่ย ไม่ได้นะครับมันเป็นเขต อ่าอยู่อ่าเป็นน่านน้ำภายในนะครับอ่า เห็นไหมครับมันเป็น เป็นอาณาเขตของฝ่ายสยามนะครับแล้วก็อ่าวเนี่ยทั้งอ่าวเลยเนี่ยห้าสิบห้าล้านไร่นะครับ มันเป็น ของ ฝ่ายสยามเทศโดยตรงส่วนส่วนนี้มันถึงเป็นกัมพูชาได้นะครับเขาเป็นของเขาได้ในตรงนี้นะเราไม่ได้เอาส่วนของเขานะครับเราขีดเอาตามกฎหมายสากลนะครับเนี่ย อ่า เห็นไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วอันนี้มันมีแหล่งผลประโยชน์ต่างๆนานาก็เป็นผลประโยชน์ของเขตเศรษฐกิจจำเพาะของ ของสยามก็คือว่า สีฟ้าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับในทะเลในทะเลของสยามในอ่าวในอ่าวสยามในอ่าวไทยนะครับเราเปลี่ยนจากอ่าวสยามตามหลักฐานนั่นแหละอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขียนยาวรับผิดชอบยาวเหยียดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขียนมาบอกเขาบอกหมดเลย ไม่เห็นเป็นอ่าวของฝรั่งเศสนะครับนี่มันเป็นอ่าวมานี่หมดเลยของไทยหมดเลยนะครับเขาอยากอ่าเขายอมรับนะครับเขาเขียนเองเขาบอกเองนะครับแล้วเวลาเขายก เขาคืนจังหวัดตราดเรามาเขาก็บอกว่าเกาะกูดก็เป็นของเราทีนี้ พอมาในยุคปัจจุบันเราก็มานักวิชาการก็มา ร่ำเรียนศึกษามาก็มาขีดอย่างยุติธรรมนะครับไม่ได้ไปล้ำเอาของกัมพูชาแต่ประการใดนะครับ แต่เมื่อเกิด อ่า อ่าข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับอ่า ปีสองห้าสี่สี่นะครับที่ที่ รัฐบาลไทยได้ไปไปทำข้อตกลงผมก็ไม่ทราบว่าไปตกลงกันยังไงถึงไปให้เขาขีดล้ำเข้ามาอย่างมากเลยแล้วก็ไปผ่าเอาเกาะกูดี <laughs> โอ้ตายตายบอก มันยังไงเนี่ยบอก มันไม่ชอบมาพากลนั่นแหละครับคือไอเรามันถูกอยู่แล้วของเรานะของไทยเรานะครับ แล้วเรา เขตเขตเนี้ยเรา เราทำมาไว้ตั้งแต่ สมัยในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับเนี่ย เนี่ย เพราะ ทำมาไว้ในปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสิบหกนะครับอ่า อันนี้เขียนว่า พระบรมราชโองการ สมัยรเก้ากำหนดเขตไหลทวีป นะครับ กำหนดไว้เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหนึ่งหกเห็นไหมครับพระบรมราชโองการกำหนด ไหลทวีปของไทยนะครับของไทยก็คือของสยามนี่แหละครับก็ ก็ขีดมานี่เลยนะครับแล้วส่วนนี้เราก็แบ่งให้เขาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาไม่อย่างนั้นเนี่ยเขามาขีดผ่าเอาตรงนี้เข้ามาในอ่าวไทยอ่าวสยามทั้งที่แต่เดิมมันก็ไม่ใช่อ่าวกัมพูชา อ่าเห็นไหมครับ อ่าแล้วแม้ว่ากัมพูชาเขาจะเป็นเอกราชก็จริงแต่ว่ามันต้องเป็นธรรมในแง่ กฎหมายทะเลด้วยนะครับเขตเศรษฐกิจของไทยเราคนเจ็ดสิบล้านนะครับมันเป็นประโยชน์ของคนเจ็ดสิบล้านนะครับ อ่าแต่พอไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันล้ำเข้ามาเนี่ยขีดเอาครึ่งหนึ่งเขาเกาะกูดมาผ่าน่านน้ำ ของไทยไปทุกทุกน่านน้ำเลย <laughs> เพื่อจะมาเอาเพื่อจะเอาตรงนี้มาครับเพื่อจะมาเอาไหลทะเลตรงนี้มันจะมาได้ยังไงก็มันผ่าน่านน้ำของเราขีดตรงเปี้ยมาเนี่ยมันก็ผ่าผิดกฎหมายหมดเลยนะครับ อ่าผิดกฎหมายตั้งแต่สีเขียวสีเหลืองสีส้มนี่ผิดหมดเลยนะครับเพื่อจะมาเอาประโยชน์ในนี้มันไม่ได้นะครับ <laughs> เออทีนี้มันวิธีแก้ก็คือเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกันก็ต้องไปยกเลิกนะครับผมเห็นด้วยกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์พงเทพ ถ้าเป็นการให้คะแนนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คะแนนร้อยข้อนะทำถูกหมดทั้งร้อยข้อนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับผมว่างั้นนะครับผมไม่มีความรู้ก็จริงแต่ว่าผมมองครูบาอาจารย์แบบ แม่นๆนะครับแบบศรัทธาในการพูดแบบแม่นๆมัดๆเลยนะครับ อ่า ไม่ได้ พูดไปในทางที่ว่า อ้อมค้อมหรือว่าหมกเม็ดหรือว่าปกปิดนะครับพูดแบบซื่อๆตรงๆแบบเอาความรู้จริงๆนะมาว่ากันนะครับเนี่ยเนี่ยเขาก็แบ่งครึ่งหนึ่งให้แล้วเนี่ยแบ่งครึ่งหนึ่งมานี่ครับฝั่งนี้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 ก็เป็นของกัมพูชาก็ไปขีดเอาสินะครับแล้วผลประโยชน์ทั้งหมดอยู่ในนี่ <laughs> มันเป็นของไทยเรานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นของของไทยเรามีส่วนนะครับมีส่วนในนี้อันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันไม่ได้ผ่าเขตของไทยนะมันไม่ไม่ได้ผ่าเขตอ่า อ่าน่านน้ำนะครับมันไม่ได้ผ่า สีเหลืองสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้ผ่าแต่ว่ามันมามันมามาแฉลบใส่กันตรงนี้นะครับอันนี้ได้นะครับเนี่ยอันนี้ได้เห็นไหมครับก็แล้วตกลงกันด้วยแต่อันนี้มันไม่ได้นะครับอันนี้มันไม่ได้มันผ่ามันขีดผ่ามาหมดเลยแล้วก็หักมุมจะเอาเกาะกูดไปอีก <laughs> จะมาอ้างนู้นอ้างนี้มันมันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันผิดตั้งแต่ ขีดผ่าสีเขียวสีเหลืองสี อ่านี่มานะครับ หมายว่าขีดผ่า สิบสองไมล์ทะเลแล้วก็ขีดผ่าสิบสองไมล์ทะเลมาอีกเพื่อจะมาเอาสองร้อย ไมล์ทะเล <laughs> เพื่อจะให้มันถึงสองร้อยไมล์ทะเลมันอ่าไม่ได้นะครับต้องอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับอ่า นะครับอ่า เพราะนั้นก็ ไปยกเลิกเพราะว่ามัน มันยังไม่ได้มีการรับรองของรัฐบาลไทยนะครับเป็นแค่ว่าเป็นการไปตกลงปรึกษาหารือระหว่างผู้ที่เข้าไปบริหารก็ไม่รู้ว่าคิดกันยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ารู้เท่า เกินการนะครับอ่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นผลประโยชน์ของคนเจ็ดสิบล้านนะครับต้องทำให้ให้มีความเป็นธรรมนะครับส่วนกัมพูชาเขาก็มีส่วนของเขาอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ไปเอาของเขา <laughs> ผมว่างั้นเนี่ย <laughs> เพื่อเพื่อให้เพื่อนบ้านได้เข้าใจนะครับเอาเอาเหตุผลเอา หลัก อ่าจะดึงไปทางประวัติศาสตร์ของเราก็ถูกต้องกว่า จะดึงมาปัจจุบันของเราก็ถูกต้องตามแบบสากลแบบกฎหมายทะเลสากลนะครับ ว่ากันว่าทำขึ้นที่กรุงเจนีวานะครับยอมรับกันทั่วหน้านะครับแบบสากลนะครับ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะไป ผิดพลาดกันได้ยังไงเอาตามกฎหมายกติกา อ่า ถ้าถ้าไปขีดแบบนั้นมันก็ผิดก็ผิดเขาผิดเองทางฝ่ายไทยไม่ได้ผิดไม่ได้ไปละเมิดเขาเขามาละเมิด สีเขียวสีเหลืองสี สีเนี่ยของเรานะครับ เห็นไหมครับต้องเข้าใจด้วยว่า แต่เดิมมันเป็นอ่าวไทยทั้งหมดเลยเป็นเป็นอ่าวสยามทั้งหมดเลยตามหลักฐานแต่โบราณนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเมื่อทางประวัติศาสตร์มันก็จริง แต่ เมื่อมายอมรับกันในระดับสากลมันก็จริงอีกเห็นไหมครับเราทำเราทำแต่จริงเรายอมรับแต่เรื่องจริงนะครับ เรายอมยอมรับแต่เรื่องจริงเรื่องที่มันไม่จริงมันขัดต่อ ต่อทุกอย่างเลย <laughs> ก็คือมาขีดเอาเอาผาเอาเกาะกูดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมเห็นนะผมเห็นในหลักฐานแล้วครับเดี๋ยวว่าจะให้ดู เออ อ่าอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับ อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ อย่างนี้ไม่ถูกเพราะ แสดงว่ามาขีดเอาภายหลังเนี่ย เอ็ม โอ ยู สอง อ่า สี่สี่เนี่ยมาขีด เอาภายหลังแล้วมา บอกว่าจะเอาประโยชน์บริเวณบริเวณนี้ด้วยนะครับ จะขอส่วนแบ่งครึ่งครึ่งหรืออะไรประมาณนั้นหรือยังไง แล้วจะขอได้ยังไงถ้ามัน ถ้ามันเป็นถูกต้องตามกฎหมายนะครับในในกฎหมายทะเลนะในในปัจจุบันมันมันมันถึงจะ มันถึงจะ มันถึงจะมีข้อตกลงเหมือนกับเหมือนกับบริเวณนี้นะครับมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ผิดแต่ไอ้ที่มันผิดนี่ก็คือบริเวณรอบๆนี้บริเวณรอบเกาะกูดนี่มันต้องมี กฎหมาย หน้าน้ำอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับมันมีหน้าน้ำมันเป็นของเกาะกูดอยู่แล้วนะครับแล้วเราขีดจากเกาะกูดมานี่ก็มันเป็นส่วนของอ่าวไทยหมดเลยนะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่า แล้ว การตกลง ไทยเราก็ตกลง กันกับฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าอาณานิคมในยุคนั้นเราไม่ได้ไปตกลงกับ กัมพูชานะครับแล้วกัมพูชาในอดีตก็เป็น ประเทศราชนะครับเป็นประเทศราชของไทยเรานะครับแล้วเป็นประเทศราชเรามีความสุขจะตายนะครับ แต่พอไปเป็นอาณานิคมของ ฝรั่งเศส ก็ กลายเป็นอื่นอย่างที่เห็นนะครับหาความเจริญรุ่งเรืองอะไรก็ไม่มีนะครับทั้งด้านทุกด้านเลยนะครับอ่า อ่ามัน เมื่อมัน ไปไม่ทันโลกเขาก็มามั่วเอาเงี้ย อ่าอย่างงี้มัน ไม่ถูกนะครับ อ่าเนี่ย การ การทำไม่ถูกทางทะเลนะครับเขตแดนทางทะเลผลประโยชน์ทางทะเลเขตเศรษฐกิจทางทะเลของสยามนะครับเพราะนั้นก็ต้องก็ต้อง อ่า ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ช่วยกัน ใช้ปัญญาดูแลอย่าง ซื่อตรงนะครับดูแลประเทศ นี้อย่างซื่อตรงนะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้ครับท่านนี้ก็คือเรื่องผมเห็นด้วยกับ การยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับ อ่า แล้วการขีดแบบนี้ มันก็เป็น ผิดตั้งแต่ ขีดเข้ามาในเกาะกูดแล้วผ่าครึ่งหนึ่งของเกาะกูดเพราะเกาะกูดมันไม่ใช่ส่วนของกัมพูชาเห็นไหมครับ แล้วเกาะกงแต่เดิมมันก็เป็นของไทยก็จริงแต่ว่าเมื่อมันเป็นส่วนของกัมพูชา เขาก็ขีดผ่าเอาครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองเนี่ย ขีดมุมออกมาตามเส้นไหล เส้นไหลทวีปนะครับอ่า ตามครูบาอาจารย์ท่านว่ามานะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่เป็น <laughs> ฉลับเข้ามางี้ผาเอาเกาะกูดอยู่ตรงเนี้ยฉลับเข้ามาจะไปเอาอ่าวไทยได้ยังไงแล้วเขาไม่เคย อ่ามีอ่าวกัมพูชาอยู่ในบริเวณนี้ฝรั่งเขารู้มาตั้งแต่สมัย เขาเข้ามาใหม่ๆหลักฐานในกรุงศรีอยุธยาเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นอ่าวสยามอ่าวสยามอย่างที่ผมให้ ให้ให้ดูนั่นแหละครับพอเขามาเขามารอบที่สองในยุครัตนโกสินทร์เขาก็ยอมรับอยู่เขียนยาวยืดเลยเป็นอ่าวสยามทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้พอมาเป็น กัมพูชามีเอกราชปุ๊บอ่า เราต้องเสียดินแดนอะไรมากมายให้กัมพูชานะครับก็ยังจะมาหาเอานั่นเอานี่ <laughs> เออมันมันไม่ถูกนะครับเมื่อสืบย้อนหลังก็เลยเห็นความไม่ เห็นเห็นผิดสังเกตนะครับก็เลยว่าในเมื่อ ข้อตกลง MOU สี่สิบสี่ นั่นน่ะมัน อ่ายังไม่ได้มีการยอมรับกันเป็นทางการและมันมีข้อพิรุธนะครับ อ่า ไม่ตรงกับ ที่ พระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ประกาศเอาไว้นะครับมีพระบรมราชโองการเมื่อ วันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับประกาศเส้นไหลทวีปนะครับก็ขีดตาม ขีดเอา ตามพระบรมราชโองการนะครับนะ ไหลทวีปก็ขีดมาอย่างนี้นะครับ อ่าถ้า ถ้าอ้าวเพื่อนบ้านขีดมาอย่างนี้มันก็เป็นการฝืน อ่า อำนาจของฝ่ายไทยเรานะครับอ่าเพราะมันเป็นอำนาจสูงสุดอยู่ที่ในหลวง นะครับอำนาจสูงสุดนะครับ ก็ประกาศออกมาแล้วตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหกเห็นไหมครับ แต่พอ สนธิสัญญาอะไรไม่ใช่สนธิสัญญาอนุสัญญาอะไรไม่ใช่อนุสัญญาอีกเห็นไหมครับ แต่ว่าเป็นการปรึกษาหารือข้อตกลงอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มาขีดอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็ผิดปกติ นะครับ อ่าประมาณนี้ครับท่าน